ตัง นิจจาสีลังยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะสห ปัญจังปัสมากตัง นิจจาสีลังยาจามา ตาติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะสห ปัญจังปัสมากตัง นิจจาสีลังยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณค มนังนิธิตัง
อามะปันเต
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปดานิ นิจสีลวะเสนะสาธุกังลักขิตภานิสิเลนะสุขติงยันติ สิเลนะโภคสัมปทา สิเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
พระมา จาโลกา นิพพาติ สัมปติ กานันตริยัน ทิวารังนายตา สันติกตาตา ปาราจักกจาติกา เต เส ตุธัมมัง อนุกัมปิมังปะชัง เอาสามบอินพรหมผู้รงในพรหมา เรื่องฤทธิ์และศักดาความบริสัทในหมู่พรหม น้อมหัตนมัสการสถิตสถานในพรหม วรแล้วขอบังคมธุลีบาทและสัมมา ขอพรนั้นประเสริฐขอละเลิศ มโหฬาร สัตว์น้อยใหญ่ในโลกากิเลสน้อยก็ยังมี ขอองค์พระจอมปราชญ์สู่ธรรมะไม่รู้ทีโปรดทวงประชานี้ท่านจงโปรดแสดงธรรม ขอนิมนต์ท่านเจ้าขาผู้ปีชาเลิศล้ำขอแสดงสัจธรรมเทศนาในวามี เพื่อแจ้งเหตุผลในหมู่ชนมนามีสู่สุขเกษมศรีสมดังเจตนาเถิด
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัสสะโลกธัมเมหิ จิตตังยัสสนะกัมปติ อโศกังวิรชังเขมัง เอตัมมังคะละมุตตมันติ กราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชญาณมุนี ขอโอกาสพระเถรานุเถระทุกๆรูป และเจริญพรญาติโยมพุทธบริษัทที่มีใจเป็นบุญเป็นกุศลทุกๆท่านที่มาประชุมณศาลาโรงธรรมวัดท่าโพธิ์วรวิหารแห่งนี้ บัดนี้อาตมาภาพ จะขอน้อมนำคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาแสดงพระธรรมเทศนา ในเรื่อง โลกธรรมแปด ดำเนินตามความ ตามพระบาลีข้างต้นมีความหมายว่า จิตของผู้ใดถูกโลกธรรมกระทบแล้วเมื่อกระทบแล้วจิตไม่หวั่นไหว มีจิตใจไม่เศร้าโศกเป็นอุดมมงคลยิ่ง โลกธรรม คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นประจำโลก ใครๆก็ต้องพบหลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงประสบ ซึ่งก็มีอยู่ทั้งหมดแปดประการ และในแปดประการนี้ก็แบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆประเภทที่หนึ่ง คือฝ่ายที่คนทั่วไปปรารถนาอยากได้ ในฝ่ายที่คนทั่วไปปรารถนาอยากได้นี้ก็มีอยู่สี่อย่าง อันที่หนึ่งคือได้ลาภ คือการได้ผลประโยชน์อย่างเช่น ได้ทรัพย์ ได้บุตรได้ภรรยาได้บ้านได้ที่ดิน อย่างนี้เป็นต้น ประการที่สองก็คือ ได้ยศ คือการได้รับตำแหน่งได้รับฐานะได้อำนาจเป็นใหญ่เป็นโต ประการที่สามคือได้สรรเสริญคือการได้ยินได้ฟังคำชมเชย คำยกยอคำสดุดีที่คนอื่นให้เรา ประการที่สี่คืออยากได้ความสุข คือการได้รับความสบายกายสบายใจมีความเบิกบานร่าเริงบันเทิงใจ ต่อไป คือโลกธรรมประเภทที่สองคือฝ่ายที่คนทั่วไปกลัวว่าจะเกิดขึ้นกับตน ซึ่งก็มีอยู่สี่ประการเช่นกัน ประการที่หนึ่งคือเสื่อมลาภ คือผลประโยชน์ที่ได้มาแล้วเสียไปอย่างเช่นเสียเงินเสียทองเสียที่อยู่ลูกรักตายเสียเมียรักตายจากอะไรประมาณนี้เรียกว่าเสื่อมลาภ ประการที่สองก็คือเสื่อมยศคือถูกลดความเป็นใหญ่ถูกปลดออกจากตำแหน่ง ถูกถอนจากอำนาจอย่างนี้เป็นต้น ประการที่สามคือถูกนินทา ก็คือถูกถูกตำหนิติเตียนถูกด่าว่าในที่ต่อหน้าหรือว่าลับหลัง ประการที่สี่คือตกทุกข์ คือได้รับความทุกข์ทรมานทางร่างกายหรือทางจิตใจ ทั้งสี่ประการนี้เป็นเรื่องที่คนเราไม่ชอบไม่ปรารถนาให้เกิดขึ้นกับตัวเอง เมื่อยังมาไม่ถึงจิตก็หวั่นไหวว่ามันจะมา เมื่อมันมาแล้วก็ภาวนาว่าเมื่อไรมันจะไปสักที ไปแล้วก็ยังคิดหวาดกลัวอยู่อีกว่ามันจะกลับมาไหม นี่คือโลกธรรมซึ่งเป็นของคู่กัน ฝ่ายแรกคือคนทั่วไปปรารถนา มีสี่อย่าง และฝ่ายที่คนทั่วไปกลัวว่าจะเกิดขึ้นกับตนก็มีอยู่สี่อย่างเป็นคู่คู่กัน ทีนี้เมื่อเราทราบถึงว่าโลกธรรมคือสิ่งที่เป็นธรรมคู่กับโลกใบนี้ เมื่อเรารู้ทันเรื่องที่เกิดขึ้น ว่ามันไม่เที่ยงไม่จีรังยั่งยืนอะไร ลาภมีได้ก็เสื่อมลาภได้ ยศตำแหน่งใหญ่โตก็ไม่ใช่ของเราตลอดไป สรรเสริญนินทาสุขทุกข์ ทุกคนต้องพบกันทั้งนั้น และก็ต้องเสื่อมไปเป็นธรรมดาตามกฎของไตรลักษณ์ ซึ่งคำว่าไตรลักษณ์นี้มีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าสามัญลักษณะ เป็นลักษณะประจำของสรรพสิ่งในโลกนี้ของต่างๆในโลกก็มีคุณสมบัติต่างกันไป อย่างเช่นทองก็มีสีเหลืองสะท้อนแสงมีประกายแวววาวกระจกก็ใส คนเราก็มีชีวิตจิตใจรู้จักคิด แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตาม จะมีลักษณะสามประการที่เหมือนกันนั่นก็คือ ประการที่หนึ่งอนิจจัง คือความไม่เที่ยง ความไม่เที่ยงคือความไม่หยุดอยู่กับที่ ต้องเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ อย่างเช่น บ้านเรือนก็ต้องเก่าทรุดโทรมไป คนเราวันนี้กับเมื่อวานก็ไม่เหมือนกัน มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเป็นธรรมดา อันนี้เรียกว่าอนิจจังคือความไม่เที่ยง ไตรลักษณ์ประการที่สองก็คือทุกขัง ทุกขังนี่คือความทุกข์ แต่ว่าความทุกข์นี้ไม่ได้หมายถึงทุกข์ที่ต้องร้องไห้น้ำตาตกเท่านั้น แต่หมายถึงการคงอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ต้องแตกดับ เพราะเมื่อมันไม่เที่ยงแล้ว มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ มันก็ต้องแตกดับ เช่น บ้านก็ต้องพัง คนเราก็ต้องตาย แม้ในโลกที่เราอยู่เรื่อยๆนี้ มันก็เปลี่ยนแปลงไปและวันหนึ่งก็ต้องถูกทำลายลง อันนี้เรียกว่าทุกขัง ไตรลักษณ์ประการที่สามก็คืออนัตตา คำว่าอนัตตาคือความไม่เป็นตนไม่ใช่ตัวตน หาตัวตนที่แท้จริงไม่ได้ ไม่อยู่ในอำนาจและบังคับบัญชาไม่ได้ เช่น ตัวเราจะบังคับตัวเราไม่ให้แก่ บังคับไม่ให้ป่วยไข้ก็ไม่ได้ แต่ตัวของเราเมื่อมาแยกธาตุกันแล้ว ก็จะพบว่าประกอบขึ้นด้วย เลือด เนื้อ กระดูก ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง หรือเรียกว่าธาตุสี่แล้วก็ขันธ์ห้า พอตายแล้วธาตุต่างๆ ก็แยกสลายออกจากกัน ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา เป็นเพียงการประชุมแห่งธาตุประกอบกันขึ้นมาชั่วคราวเท่านั้น หลายคนมองไม่เห็นไตรลักษณ์ จึงลุ่มหลงมัวเมายินดียินร้าย หวั่นไหวในโลกธรรม ต้องตกอยู่ในห้วงความทุกข์ อาตมาภาพมีนิทานเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ญาติโยมทั้งหลายฟัง เรื่องมีอยู่ว่า ณ เมืองแห่งหนึ่ง มีกษัตริย์ผู้หนึ่ง มีปัญญาเฉลียวฉลาด แต่มีนิสัยที่ชอบแกล้งเหล่าขุนนางอยู่เป็นประจำ อยู่มาวันหนึ่ง กษัตริย์นึกสนุก อยากแกล้งเหล่าขุนนาง จึงเรียกเหล่าขุนนางมาเข้าเฝ้า แล้วกล่าวว่า พวกเจ้าทั้งหลาย ข้าอยากได้แหวนวิเศษองค์หนึ่ง แหวนนี้มีคุณสมบัติคือ เมื่อคนที่มีความสุขมากๆ มองเห็นแหวนวงนี้ ความสุขก็จะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ จนรู้สึกเฉยๆ และเมื่อคนที่มีความทุกข์มากๆ มองเห็นแหวนวงนี้ ความทุกข์ก็จะค่อยๆลดลงเรื่อยๆเช่นกัน จนรู้สึกเฉยๆ โดยกษัตริย์ให้เวลาเหล่าขุนนางออกตามหาแหวนวงนี้เป็นเวลาเจ็ดวัน โดยจะใช้วิธีใดก็ได้ ไม่ว่าจะใช้คาถาเวทมนต์หรือสร้างมันขึ้นมาใหม่ก็ได้ เหล่าขุนนางจึงต่างออกกันตามหาแหวนวิเศษวงนี้ บางคนใช้คาถาเวทมนต์เสกลงไปในแหวน บางคนออกเดินทางไปตามหายังสถานที่ห่างไกล แต่เมื่อใกล้ครบกำหนดเจ็ดวัน กลับไม่มีขุนนางคนใดหาแหวนวิเศษวงนั้นพบ เพื่อมามอบให้พระราชาได้ ขุนนางทุกคนจึงพากันเดินทางกลับเพื่อมาเข้าเฝ้าพระราชา ระหว่างเดินทางมีขุนนางอยู่คนหนึ่งได้เดินทางผ่านร้านของช่างแกะสลัก จึงมีความคิดบางอย่างเกิดขึ้น ได้นำแหวนธรรมดาธรรมดาวงหนึ่งไปให้ช่างแกะสลักแกะข้อความบางอย่างไว้ และเมื่อวันที่ครบกำหนดขุนนางต่างกลับมาเข้าเฝ้ากษัตริย์ กษัตริย์พูดกับเหล่าขุนนางว่าเป็นไงล่ะ หาแหวนวิเศษวงนั้นกันไม่ได้ละสิแล้วหัวเราะชอบใจที่ได้แกล้งเหล่าขุนนาง แต่มีขุนนางอยู่คนหนึ่งกราบทูลพระราชาว่า ข้าหาข้าหาแหวนวิเศษวงนั้นได้และได้มอบแหวนธรรมดาธรรมดาวงหนึ่งให้พระราชา ด้านข้างของแหวนมีข้อความแกะสลักคำว่า แล้วมันก็จะผ่านไป ญาติโยมทั้งหลายวันนี้ทุกท่านมีแหวนวิเศษวงนั้นอยู่กับตัว หากวันนี้ท่านกำลังมีความสุขกับลาภยศและคำสรรเสริญอยู่โปรดอย่ายึดติดกับสิ่งเหล่านั้นเพราะไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนและหากท่านที่กำลังมีความทุกข์หรือกำลังเจอปัญหาต่างๆในชีวิตอยู่ขอให้ท่านตั้งสติให้มั่น ยึดหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ในใจเสมอ แล้วทุกๆอย่างจะผ่านไป เพราะไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ก็ไม่มีสิ่งใดที่จะคงอยู่ตลอดไป อย่ามัวหลงยึดติดในยศศักดิ์ อย่าเสียหลักหลงไหลในสรรเสริญ อย่าทะนงหลงในลาภให้มากเกิน อย่ามัวเพลินหลงในสุขจะทุกข์นาน เมื่อมีลาภมากล้นจนกองท่วม จงสำรวมอย่าหลงไหลไร้แก่นสาร คาเสื่อมลาภจะทุกข์ทนจนสมสาร ฝึกดวงมารอย่ายึดติดผิดหลักธรรม เมื่อมียศสูงส่งอย่าหลงนัก คนลุมรักมากหน้าอย่าถลำ ถึงคายศถดถอยจะพลอยช้ำจะละกรรมเพราะยึดติดผิดคันลอง เมื่อมีคนสรรเสริญอย่าเพลินมาก หลงลมปากนรชนจะหม่นหมอง สรรเสริญเสื่อมจะชอกช้ำน้ำตานอง ฝึกประคองจิตใจให้เป็นกลาง เมื่อมีสุขท่วมท้นจนล้นเอ่อ จงอย่าเผลอยึดมั่นจนฝันค้าง คาเสื่อมสุขทุกก่อกวนจะครวญคราง ฝึกปล่อยวางทำใจให้คุ้นชิน ในที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้อาตมาภาพขอตั้งสัตยาธิฐานอ้างคุณพระศรีรัตนตรัยมีพระพุทธรัตนะพระธรรมรัตนะพระสังฆรัตนะ ทั้งสามขอจงดลบันดาลให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณ หากทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใดที่ถูกต้องตามหลักธรรมก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาทุกประการ อาตภาพอาตมาภาพแสดงพระธรรมเทศนาก็พอสมควรแก่เวลาจึงขอยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ
มยังโย สามินัง ปฏิญาณัง กโรมะเส
อะหังพุทธัญจาธัมมัญจาสังฆัญจาสรณังกโต อุปาสากตันเตเตสิงภิสุสังกัสสะสัมุขา เอตังเมสรณังเขมังเอตังสรณังมุตตมังเอตังสรณามากัมปะสัพพะสุขาวิตเย ยะถาพลังจริยหังสัมมาสัมพุทธัสสะสนัง ทุกขนิสรณเทวาปากิยสังอนคเต อันตรานิมยังปันเตอหุชามาปาหุจิกามยังปาหุการิยา
ยัสนานิอุเมกาลัง บัญญาถา
สาธุปันเต